สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านนะพบกันอีกครั้งในโหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับทั้งท่านที่รับชมทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube Channel เลยนะครับรบกวนกด Subscribe หรือกด Follow กันไว้ด้วยนะนะครับแล้วผมมีดวงการงานนะของทั้งสิบสองราศีเป็นรายเดือนด้วยนะครับฝากติดตามรับชมกันหน่อยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่อีกทั้งปีนี้และปีหน้านะผมทำเรื่องการงานขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้ทุกคนใช้ไว้ติดตามนะครับใช้ดูนะหรือเป็นแนวทางก็ได้ไม่ต้องแบบเอาไว้ตัดสินใจหรอกเป็นแนวทางเฉยๆว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตงานของเราดีนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือคนที่ว่างงานอยู่กำลังหางานอยู่หรือต้องการจะเปลี่ยนงานอะไรแบบนี้นะครับก็ดูกันหน่อยละกันผมว่ายอดวิวมันมันยอดวิวยอดยอดวิวมันไม่ได้มากมายอะไรนะครับก็ ช่วงนี้มันมันเหมาะอะส่วนเรื่องส่วนเรื่องคลิปเรื่องแบบคู่ชีวิตเงี้ยเออก็รู้นะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยยอดมันจะเยอะแต่ผมไม่ค่อยอยากทำไงเพราะบางทีเนี่ยเรา เรื่องชีวิตคู่เนี่ยมันดูดวงเราคนเดียวไม่ได้มันต้องดูคู่ของเราด้วยหรือคนที่เราไปเจอด้วยคู่คนนี้ผู้ชายผู้หญิงคนนี้มันจะเหมาะกับเราไหมคบกันได้นานหรือเปล่าอันนี้มันต้องเอาดวงของทั้งสองคนเนี่ย มาดูด้วยกันนะครับแล้วก็เดือนกันยายนนี้มีดาวใหญ่ย้ายคือดาวพระพฤหัสนะนะครับดาวพฤหัสย้ายรอบนี้เนี่ยก็จะมีผลกับทั้งสิบสองราศีเลยหลายๆคนดูดวงกับผมมักจะถามว่าช่วงเวลาไหนควรดูดวงผมก็บอกเลยว่า อย่างต่ำเนี่ยปีละครั้งควรดูนะครับแล้วก็อย่างมากเนี่ยก็ควรดูอย่างน้อยอย่างอย่างน้อยเนี่ยถ้าจะดูเนี่ยโอกาสที่จะดูก็คือช่วงที่ดาวใหญ่มันย้ายนะครับดาวใหญ่ก็มีดาวมฤตยูราหูเสาร์และพฤหัสนี่แหละกันยายนนี้วันที่ยี่สิบแปดกันยาดาวพฤหัสก็ย้ายเพราะฉะนั้นน่ะเดือนกันยายนนี้ก็ เหมาะที่จะดูดวงกันนะนะครับจะได้รู้ชะตาชีวิตของตัวเองว่าจะไปในทิศทางไหนต่อนะยังไงก็แวะเวียนกันมาดูก็แล้วกันเอาล่ะไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวไปตามรับชมทั้งสิบสองราศีกันครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะฮะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามารับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะมีดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นดาวประจำตัวนะดาวพระอาทิตย์คือดาวเลขหนึ่งนะนะครับเดือนดาวพระอาทิตย์โคจรทุกเดือนแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปว่ากันเลยเรื่องของดาวพระอาทิตย์โคจรนะครับ เอ่อชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้มีดาวย้ายหลายดวงเอาดาวที่นิ่งๆไม่ไปไหนก่อนนะมีแค่สี่ สามดวงเองมีดาวพระเสาร์พระราหูและพระพุธนะครับพระเสาร์เนี่ยนะครับดาวเลขเจ็ดเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับแล้วก็ตอนนี้โคจรมาเกษตรอยู่ในเรือนอรินะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอุปสรรคปัญหาต่างๆชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขแล้วแก้ไขได้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมีเรื่องมีราวเข้ามาก็ปล่อยให้มัน ค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเองมีปัญหาอะไรเลยดีนะครับดาวพระราหูเลขแปดนะครับเป็นดาวเจริญปัตตนินะครับตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะนะจริงๆเนี่ยปัตตนิเข้ากัมมะเนี่ย ถ้าแปลความตามเรือนอย่างเดียวเนี่ยก็มีโอกาสได้พบปะคนที่ถูกใจจากที่ทำงานหรือการทำงานหรืองานที่เราทำอยู่นะครับแต่ว่า ในเนื่องจากมันเป็นดาวพระราหูเนี่ยผมให้ความสำคัญกับเรื่องของดาวมากกว่านะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะพระราหูอยู่ในเรือนกัมมะแบบนี้เนี่ยการงานยังคงมีเรื่องใหม่ๆ <laughs> เรื่องท้าทายมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามานะครับให้เราแบบได้ท้าทายตัวเองได้ challenge ตัวเองได้มีการแก้ไขแบบเออสร้างสรรค์ตลอดเวลางานไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาเดิมอ่ะเป็นแบบนั้นน่ะนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาน่ะ ดาวพระเสาร์มันเดินดีเนี่ยดาวพระราหูเดินแบบนี้ไม่น่ากังวลหรอกอีกอย่างมันอยู่ในราศีพฤษภอะราหูในพฤษภเนี่ยมันก็ไม่จัดว่าเป็นตำแหน่งที่เสียหายมากนักนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายและดาวที่หยุดนิ่งอยู่ที่คือดาวพระพุธ พระพุธเลขสี่นะครับเป็นดาวเจริญกระดุมพระการเงินแล้วก็เป็นดาวเจริญลาภะคือโชคลาภโคจรอยู่ในเรือนกระดุมพระเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดด้วยตรงนี้การเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยบอกเลยนะดีมาก ดีมากถึงมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงเวลานี้เนี่ยเก็บเงินออมเงินหาเงินหาง่ายหาคล่องการเงินอุ้ยไหลเวียนผ่านมือดีมากเลยนะครับ เดือนนี้มีดาวย้ายทั้งหมดหลายดวงนะเดี๋ยวไปทีละดวงกันดีกว่า นะครับดวงแรกวันที่สามกันยายนนะครับ สามกันยายนเนี่ยดาวพระเกตย้ายดาวพระเกตย้ายรอบนี้ไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะก็เอ่ออาจจะเป็นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จิตใจของตัวเองเนี่ยมีความว้าวุ่นนะแต่ว่าผมเน้นว่าเป็นเรื่องจิตใจกันแล้วกันนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมากระทบ นะจิตใจไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยผมเชื่ออย่างหนึ่งนะ ใจอาจจะอ่อนไหวแต่ร่างกายหรือสีหน้าเนี่ยยังคงนิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า พระเกตอยู่ตรงเนี้ยทำอะไรชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ได้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับรักษาใจตัวเองให้ดีกลับมานอนร้องไห้คนเดียวที่บ้านนะเวลามีปัญหานะเออต่อไปนะครับวันที่หกกันยายนครับหกกันยายนเนี่ยดาวพระอังคารย้ายดาวพระอังคารคือเลขสามนะครับเป็นดาวเจริญพันธุนะครับและสุภะพันธุคือญาตินะครับ เอ่อหรือที่อยู่อาศัยก็ได้สุภะก็คือชื่อเสียงความสำเร็จนะความสงบสุขร่มเย็นก็ได้นะโคจรเข้าไปอยู่ในกระดุมพันนะครับ การเงินดีนะการเงินดีมากเลยคือคือพระพุธเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกก็ตำแหน่งก็ก็ก็การเงินก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วพอเอ่อดาวพระอังคารย้ายเข้ามาอยู่ร่วมด้วยในกระดุมพระนี่อันนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับทำให้เราแบบขวนขวายเป็นคนมีความมุ่งมั่นนะอดทนในการทำมาหากินแล้วก็แสวงหารายได้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับในวันที่หกขอโทษทีวันที่แปดกันยายนนะครับแปดกันยายนเนี่ยดาวพระศุกร์ย้ายนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยคือดาวเจ้าเรือนสาชะและกัมมะโคจรอยู่ในเรือนสาชะเป็นเกษตรและเป็นปฐมเกณฑ์ด้วยชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เสน่ห์ดีใครๆก็อยากพูดคุยใครๆก็อยากจะติดต่อสื่อสารด้วยมีงานมาให้ทำมีงานมาให้แก้ไข นะครับวุ่นวายพอสมควรเลยแต่ก็ดีนะคนอื่นเขาคิดถึงเราอ่ะเออเขาเชื่อความสามารถของเราอ่ะนะนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับในวันที่สิบเจ็ดกันยายนอันนี้ดาวสำคัญของเราคือดาวประจำตัวนะครับดาวพระอาทิตย์ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย พระอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนกระดุมพระคือ ดาวประจำตัวมาอยู่ในเงิน เป็นเดือนที่ผมพูดจริงๆนะ หายใจเข้าก็เงิน หายใจออกก็เงิน เดือนเนี้ยเรื่องเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์โดดเด่นมากดีมากดีถึงเมื่อไหร่ก็ดีไปถึงเดือน ตุลาคมเลยเป็นอย่างน้อยนะครับ สุดท้ายและดาว พระพระพฤหัสนะครับย้ายในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนพระพฤหัสเลขห้านะครับดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจริญปุตตะและมรณะนะครับโคจรเข้าไปในเรือนอริชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ เอ่อ เรื่องสุขภาพร่างกายเนี่ยยังไงก็ดูแลตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับคืออย่าปล่อยให้หายตามธรรมชาติไม่ใช่นะ ถ้ามันเจ็บหรือมันป่วยเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือท่านจะได้พบแพทย์ได้พบยารักษาโรคนะครับที่ทำให้รักษาดูแลตัวเองได้นะครับในขณะเดียวกันก็มีเรื่องใหม่ๆมีปัญหาใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยเข้ามาด้วยยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกศาสตร์หนึ่งนะไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยนะครับจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีสิงห์บ้างนะครับกับดวงชะตาในเดือนกันยายนนี้ผมจะเปิดแบบสิบใบสิบเรือนชะตานะครับ ใบที่หนึ่งนะครับ เป็นปิงโอ้ The Sun นะครับมาแล้วโดดเด่นเลยใบที่สองนะครับเป็น Knight of Cups นะครับโอ้โหดีมากเลย ใบที่สามนะครับเป็น High of Priestess นะครับ ใบที่สี่นะครับเป็นโอ้โห The Love ดีๆทั้งนั้นใบที่ห้านะครับเป็นสี่ไม้เท้านะครับ ใบที่หกนะครับคือ Death นะครับ ใบที่เจ็ดนะครับเป็น หนึ่งเหรียญนะครับ ใบที่แปดนะครับคือ สิบถ้วยนะครับ ใบที่เก้านะครับเป็น สี่ไม้สี่ดาบนะครับโทษทีแล้วใบสุดท้ายนะครับใบที่สิบนะครับคือ เอ่อ The Hangman นะครับโอเค จริงๆจัดว่าดีเหมือนกันนะดีมากด้วยเอาละเดี๋ยวผมจะกล้องมาซูมที่ไพ่แล้วมาคุยกันต่อครับเอาละครับนี่ก็คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดูจากไพ่เนี่ยนะคือไพ่ค่อนข้างที่ดีแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของเงินนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะเป็นเดือนที่ประสบความสำเร็จอะไรในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังได้ในหลายๆอย่างนะครับอุปสรรคปัญหาชีวิตเนี่ย ผมว่ามันเป็นไพ่เดทมาเนี่ยแล้วก็เป็น The Hangman อย่างเงี้ยผมว่า อืมชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอาจจะต้อง ผมเดาเอาแล้วกันว่ามันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับโควิดอ่ะเพราะเดทยังไงก็เป็นไพ่เกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับ Hangman เนี่ยก็น่าจะมีเรื่องการเงินที่การงานเนี่ยที่เขาเรียกว่าอะไรมันมีภาระที่เราต้องรับผิดชอบแล้วเราไม่อยากจะรับมาได้นะครับก็ผมว่าส่วนหนึ่งอ่ะปัญหาของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาของเรื่องของโควิดด้วยหรือเปล่าจึงทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยครับ มันทำได้ยากทำให้เกิดความความวิตกกังวลเกิดภาระความรับผิดชอบของหน้าที่ให้กับตัวเองเนี่ยมากจนเกินไปแต่เรื่องงานเนี่ยผมว่าอุปสรรคปัญหาก็แค่เรื่องเดียวนะครับปัญหาเรื่องเงินเนี่ยไม่เสียหายเลยเรื่องเงินเนี่ยดีมากเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับเกี่ยวกับงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของโควิดก็ได้เรื่องของ สุขภาพร่างกายอะไรก็ได้ น่าจะส่งผลให้ดีในเรื่องของครอบครัวนะ เรื่องของชีวิตส่วนตัวภายในบ้านอะไรแบบนี้เนี่ยครับ ก็ไปในทางที่ดี กลับมาเรื่องเงินนิดนึงก่อนแล้วกัน ผมพูดไปตั้งแต่ตอนโหราศาสตร์ไทยแล้ว ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เรื่องเงินเนี่ย จัดว่าดีมากนะ เอ่อ มีโอกาสได้เงินตามที่ตัวเองคาดหวังไว้นะครับ ไม่ได้ทำให้เราต้องดิ้นรนด้วยนะ นะครับ จะมีเรื่องเงินเข้ามาแบบง่ายๆเลย สบายๆนะครับ แล้วก็เป็นมีทั้งรายได้ใหม่ แล้วก็รายได้ก้อนเดิมที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็จัดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ อุปสรรคปัญหาเนี่ยก็คงมีอยู่บ้างให้เราต้องให้เราต้องจัดการแหละ แต่ว่าเอาเป็นว่าการเงินเนี่ยมันคุ้มค่ากับกับกับความเหนื่อยยากกับการงานที่ที่ติดปัญหาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เดือนนี้เนี่ยเอ่อเรื่อง การสังคมเรื่องเพื่อนเรื่องกลุ่มลูกค้าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ยังไงก็ มีทั้งเรื่องที่ดีมีทั้งเรื่องที่ร้าย แล้วก็ระมัดระวังการติดต่อสื่อสารที่เหมือนกับเราเราได้รับข้อมูลการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องนะ หรือการปิดบังข้อมูลการสื่อสารเอาไว้ด้วยนะครับ เรื่องอื่นๆเนี่ยเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรเนี่ยก็จัดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีญาติผู้ใหญ่เนี่ยเจ็บป่วยหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพเสียหน่อยเดือนนี้ผมมีความรู้สึกว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเรื่องบ้านเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเนี่ยดีนะ แต่ว่า เรื่องของงานเนี่ยกับเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ยน่าจะมีผลกระทบไม่เรื่องของงานก็เรื่องของญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักและนับถือ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วดีมากมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ลาภได้โชคได้เงินมาง่ายๆด้วยนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ ท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ติดตามไว้หรือ Follow กันเอาไว้นะครับเวลาผมทำคลิปใหม่ออกมาเนี่ยก็จะได้ติดตามรับชมกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีดีแค่เรื่องดูดวงนะจริงๆก็มีเรื่องของตัวเลขเรื่องของลายเซ็นเรื่องของโลโก้เรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับเรื่องของวิธีการแก้เคล็ดแก้ไขดวงชะตาอะไรอย่างเงี้ยการเสริมเนี่ยก็จะมีทำมาให้เรื่อยๆก็ฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะการกดแชร์ถ้ามันเกิดประโยชน์คนอื่นเป็นกุศลเนี่ยนะครับหรือผมชวนทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้มีการทำบุญเสริมดวงชะตาชีวิตร่วมกันนะครับสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ รบกวนถ้าจะดูดวงก็ คิว อาร์ Code ทางนี้นะอย่าไปทางอื่นนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ